มาดูกันนะครับ เกษตรมือใหม่ ขุดสระไฟ ช่วงนี้ก็ฝน เดือนสิงหาค่อนข้างที่จะดีตกค่อนข้างที่จะบ่อย หลายๆคน มีปัญหาในการขุดสระใหม่แล้ว เขาเรียก น้ำเป็นสีโอวัลติน น้ำเป็นสีขุ่น น้ำเป็นสีโคลน ผมอยากจะลองให้มาแชร์ อยากจะมาลอง แชร์ประสบการณ์ที่ลองทำดูนะครับ ผมเห็นหลายๆที่ จากที่ตามดูใน YouTube บ้างอะไรบ้าง ผู้แนะนำเขาจะบอกว่า ให้ใช้ปูนขาว ให้ใช้ปูนขาวในการทำ ในการโรยสระ ซึ่งผมโรยไปแล้ว ประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือน ไม่ใช่สิ ประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็ไม่ค่อยจะเห็นผล เขาบอกว่าปูนขาวมันจะช่วยในการตกตะกอน ของดิน มันจะทำให้น้ำใสขึ้น แต่พอผมทำไป ไม่ค่อยจะเห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาใช้ เขาเรียกอะไร ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายบ้านเรา ง่ายๆ เอาลงเยอะเท่าไหร่ก็ดี มันจะเป็นอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในน้ำให้เรา ก็ผมลองมาได้สัก หลังจากนั้นประมาณสัก2 สัปดาห์ น้ำรู้สึกว่าน้ำจะใสขึ้นเยอะเลย ใส ใสมากๆ เขาเรียกใสเขียวอะครับ เหมือนน้ำบ่อ น้ำบ่อที่เราขุดกินในสมัยแต่ก่อนน่ะ เขาเรียกน้ำสีอะไร เนี่ยครับ ดู ความใส ใสจนเห็นตัวปลานะครับ มันไม่ขุ่นนะครับ ลองดูแล้วมันไม่ขุ่นไม่อะไรเลย นะครับ แล้วก็เอาปลามาปล่อย รู้สึกว่าจะใสดีนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเขียวใส ผมบ่อขนาดนี้ของผมมันบ่อกว้าง 17 เมตร ยาวน่าจะสัก 35 เมตรครับ กว้าง 17 เมตร ยาว 35 เมตร ลึกประมาณ 3 เมตรนิดๆครับ เป็นบ่อของโครงการ ได้โครงการของกรมพัฒนาที่ดินมาที่เขาเรียกว่าบ่อจิ๋ว 2,500 บาท ที่เราช่วยจ่ายช่วยค่าน้ำมันนะครับ ดูปลาครับ ก็เห็นปลาก็โอเคนะครับ ผมใส่ไปประมาณสัก 10 กระสอบ น่าจะ 8-90 สอบนี่แหละครับ ประมาณ 10 สอบปะ ตีไปกลมๆครับ ก็เพื่อนๆก็ลองใส่ ทีละนิดทีละหน่อยไปก็ได้ครับ แล้วแต่ ตามความเหมาะสม ลองดู เพราะยังไงใส่ไปแล้วมันก็อยู่ในบ่อเราอะ มันไม่ได้ไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนอะ เนี่ยก็น้ำก็ขึ้นมาอีกแล้ว ลองมาทำ เขาเรียกอะไรครับ ตรงนี้เนี่ย อาหารปลา เรียกแซนด์วิชแล้วกัน ผม มันบ่อค่อนข้างที่จะชัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาตรงไหนมาใส่ ผม มันเสียบหลัก ให้เสียบไม้เป็นหลักไม่ได้อะ ผมก็เลยมีเขาเรียกอะไรซุ้มไก่เหรอ ซุ้มไก่ที่มันผุอะ ไม่ได้ใช้อะ ผมก็เอามาโยนลง ง่ายๆ เติม ฟางใส่ฟางลงไป สลับกับปุ๋ยคอก เขาบอกว่ามันจะเกิดเป็นลายแดง ให้ปลาได้เราได้กิน ส่วนใหญ่ปลาที่มีอยู่ในบ่อเป็นปลากินพืชนะครับ ไม่ลงปลากินเนื้อ เพราะว่าอะไรนะล่ะครับ เพราะว่าบ่อผมทำเป็นบ่อปิด ผมไม่ได้รับน้ำข้างนอกเข้ามา ผมรับแค่ มีแค่น้ำ ของตัวเอง บ่อเนี่ย ที่จริงเขาก็มีทางเข้าทางออกน้ำนะ แต่ผมไม่อยากได้น้ำข้างนอกเข้ามา เพราะผมเลี้ยงปลา น้ำรอบๆมันจะเป็นในลักษณะที่ว่า ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง เยอะนะครับ สารเคมีผมไม่อยากเอาเข้ามา เพราะว่ามันเป็นบ่อเราเราเลือกได้ ผมทำ ถ้าจะบอกว่าระบบปิดก็ไม่เชิง แต่น้ำอ่ะ เข้ามาไม่ได้ อันเนี้ยอาศัยน้ำฝนล้วนๆอย่างเดียวเลยครับ ขุดสระที่แรก มีน้ำซึมออกมานิดๆ ตาน้ำก็ไม่เจอ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แค่จะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน ปรับสภาพน้ำด้วยปุ๋ยคอก หรือ ปรับผสมด้วยปูนขาวด้วยก็ดีครับ ก็ลองดูหลายๆวิธีครับ แต่ผมสำเร็จผมคิดว่า ปุ๋ยคอกเนี่ยชัดเจนที่สุด ดูครับ มีหอยเชอรี่ด้วย